สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใครคิดถึงคุณแทบตลอดเวลา เรามาเปิดไพ่ดูค่ะ เปิดไพ่ดูกันค่ะว่า ใครคิดถึงคุณแทบตลอดเวลา เขาเป็นใคร ไพ่พรหมญาณช่วยบอกทีค่ะ ใครคิดถึงคุณแทบตลอดเวลา เทพศุกร์เขาอยู่ในห้วงแห่งความรัก เขารักคุณ เป็นคนหล่อคนสวย มีความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว เขาประสบผลสำเร็จในชีวิต เขาอยู่ในช่วงแห่งความสุข ความสำเร็จ ประสบผลสำเร็จ มีเสน่ห์ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะ ความสุขความสำเร็จ พูดจาน่าฟัง น้ำเสียงดูคือดีนะคะ พูดจามีเหตุผล มนุษยสัมพันธ์ดี ใครอยู่ใกล้แล้วมีความสุข คนที่หล่อที่สวย แล้วมากด้วยความรู้ความสามารถ มีความรู้ที่โดดเด่น รู้จักการแก้ไขปัญหาที่ดี ประนีประนอม หาเหตุผลที่ดีมาแก้ไขปัญหา รู้จักการใช้จิตวิทยาในการพูดการต่อรอง ปรับตัวเข้าสถานการณ์ต่างๆได้รวดเร็ว เขามีความสุข อารมณ์ศิลปิน ชอบรักความสวยความงาม ดูดี ดูเด่น ความโดดเด่น พระพิฆเนศทรงหนู ใครคิดถึงคุณแทบตลอดเวลา เขาจะทุกข์วิตกกังวล และเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนเก่ง คนขยันนะคะ ไม่ชอบอยู่นิ่งเฉย ขยัน มีความมานะพยายาม ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยในการทำงาน ไม่อยู่นิ่ง เขาคิดถึงคุณ เขาวุ่นวายใจนะคะ เขาคิดถึงคุณวุ่นวายใจ ความมีอุปสรรคเหมือนถูกหลอกลวงผิดหวังเสียใจ หรือตัวเขาเคยถูกหลอกถูกนะคะผิดหวัง ทรยศหักหลังค่ะ ความทุกข์ ความวุ่นวายใจ เขาคิดถึงแล้วเขาก็วุ่นวายใจ การปรับปรุงเปลี่ยนแปลง การพูดการติดต่อสื่อสาร ทุกข์วิตกกังวล เขามีอุปสรรคปัญหาเรื่องความรักหรือเขากำลังเผชิญการต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา เทพพระอาทิตย์ เขาริเริ่มหรือลงมือทำอะไรใหม่ๆหรือเขาจะปรับตัวเองใหม่ เริ่มต้นใหม่กับคุณ หรือการเริ่มใหม่นะคะ การเดินทางมาหาโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆเขาต้องการความสำเร็จมีความมานะพยายามเขาจะทำอะไรต้องสำเร็จนะคะ ทุ่มเทมีกฎระเบียบในการวางแผนชีวิต เขา เริ่มใหม่สิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆถ้ามีปัญหาเขาก็จะเอาชนะอุปสรรคเขาพร้อมนะคะมีพลังอำนาจมีสติปัญญา ความแสงสว่างในชีวิต วุ่นวายใจทรยศหักหลัง รักสามเศร้าความวุ่นวาย เขาคิดถึงคุณ แต่เขาก็วุ่นวายใจนะคะกลัวการขัดแย้งการผิดหวังความเสียใจการตัดสินใจมีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะเขาคิดถึงคุณเพราะเขาวุ่นวายใจนะคะกลัวคุณจะไปรักคนอื่นมีคนอื่นความวุ่นวายวิตกกังวล เขาคิดถึงคุณ หรือคุณกับเขาอยู่ไกลกันห่างกันนะคะการไกลการเดินทาง เทพจันทร์เขากลัวการสูญเสียพลัดพรากจากคุณนะคะวุ่นวายใจแล้วกลัว เขาอ่อนไหวสับสนลังเลเป็นคนอ่านเดาใจได้ยากไม่สามารถเข้าถึงความรู้สึกนึกคิดของเขาได้ เขากำลังคิดตัดสินใจ จะทำอย่างไรดีเขาวุ่นวายใจนะคะนี่ก็ วุ่นวาย วิตกกังวล ไม่เป็นดังที่เขาคิดเขาหวังเขาต้องการเขาวุ่นวายใจ เขาต้องคิดต้องตัดสินใจต้องเลือกค่ะพระรามกับนางสีดาเป็นคู่กับคุณเขาคิดถึงคุณ คิดถึงคุณแทบตลอดเวลาเพราะคุณกับเขายังไม่เข้าใจกันหรือมีปัญหาอยู่ไกลกันห่างกัน มากด้วยอุปสรรคเพราะพระรามกับนางสีดากว่าจะสมหวังสำเร็จในเรื่องความรักต้องผ่านอุปสรรคมากมายมีปัญหามาให้แก้ไขอยู่ตลอดเวลาวุ่นวายใจ ต้องปรับตัวเข้าหากันในหลายๆเรื่อง กว่าจะสมหวังสำเร็จนะคะ มีแต่ปัญหา กำลังอยู่ในปัญหาเขาวิตกกังวลกลัวการสูญเสียพลัดพรากจากคุณ เขารักคุณ อ่อนไหวสับสนลังเล วุ่นวายใจ ต้องใช้เวลาแล้วเขาต้องปรับตัวเขาเป็นคู่กับคุณนะคะเขารักคุณ อยากอยู่ใกล้คุณเป็นคู่กับคุณแต่ก็ยังอยู่ในช่วงปัญหา ทำให้เขาวุ่นวายใจแล้วเขาคิดถึงคุณ เทพพฤหัสบดีทบทวน มีกฎเกณฑ์เงื่อนไขคิดนะคะการเดินทางการหาทางออก เขาวุ่นวายใจแต่เขาก็เหมือนจะหาทางออกเขานิ่งคิดพิจารณาทบทวนค้นหาทางออกว่าจะทำอย่างไร หรือปรึกษาผู้ใหญ่ผู้รู้ที่ช่วยเหลือได้ กำลังช่วงคิดนะคะคิดกำลังตัดสินใจนะคะทำให้เขาวุ่นวายวิตกกังวลก็วุ่นวายใจทบทวนค้นหาทางออกมีอุปสรรค แล้วเขาก็คิดถึงคุณ คุณกับเขาอยู่ไกลกันห่างกันค่ะ เป็นผู้ใหญ่กว่า หรืออยู่ใกล้กันแต่มีปัญหาอยู่นะคะเพราะเนี่ยค่ะ เป็นคู่แต่ช่วงปัญหา พญาครุฑกับนางกากี เขาวุ่นวายใจมาก การซับซ้อนความรักซับซ้อน เขาวิตกกังวล ต้องคิดต้องเลือกต้องตัดสินใจ ว้าวุ่นใจ พระแม่อุมาเขาเป็นคนเก่งแกร่งกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงก้าวไปข้างหน้ามีความโดดเด่น เป็นที่หนึ่งในที่ที่เขาอยู่ไม่ว่าการงานชีวิตเขา มีพลังอำนาจมีเหมือนมีความโดดเด่นมีคนเก่งแกร่งกล้านะคะกล้าลุยกล้าเสี่ยง กล้าที่จะก้าวไปข้างหน้า กล้าแกร่ง ช่วงที่เขาต้องคิดสงบยับยั้งยั้งคิดมีสติเนี่ยค่ะพินิจพิจารณา เขาคิดถึงคุณ เขาเป็นคนมีเสน่ห์ช่วงเวลาแห่งห้วงแห่งความรักเขารักเขาคิดเรื่องความรักว้าวุ่นใจคิดต้องตัดสินใจกลัวการสูญเสียพลัดพรากจากคุณ เศร้า เสียใจ วิตกกังวลกำลังหาทางออกนะคะกำลังเผชิญปัญหาในเรื่องความรักระหว่างคุณกับเขาหรือชีวิตเขากำลังเผชิญอุปสรรคปัญหากลัววิตกกังวลต้องคิดต้องเลือกต้องตัดสินใจต้องหาทางออก แล้วเขาก็คิดถึงคุณ แล้วคุณกับเขามีปัญหาแต่เขาก็จะหาทางออกนะคะวุ่นวายใจเขาก็คิดทบทวน เพื่อที่จะเป็นคู่กับคุณ ช่วงเวลาต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคทำให้เขา คิดถึงคุณแทบตลอดเวลา ไพ่ออราเคิลรักช่วยบอกทีค่ะ ใครคิดถึงคุณ แทบตลอดเวลา พี่น้องเป็นเพื่อนคุณรู้จักกัน วาดฝันไปด้วยกันในฝันเขามีคุณ ถึงจะเป็นจริงไม่เป็นจริงก็มีคุณอยู่ในฝัน คุณรู้จักกันเป็นเพื่อนกัน รักที่บริสุทธิ์สดใส อิ่มอุ่นอบอุ่นใจ เขาอยู่ใกล้คุณเขามีความสุขอบอุ่น อิ่มอุ่น ไม่ใช่เหตุบังเอิญ คุณกับเขาพบเจอกันเป็นเหมือนพรหมลิขิตที่มาเจอกัน คุณกับเขารู้จักกัน อยู่ใกล้กันมีความสุขนะคะ แล้วเขาก็คิดถึงคุณแทบตลอดเวลา วาดฝันไว้กับคุณ คุณกับเขาชอบอะไรที่คล้ายๆกัน มีอะไรที่เหมือนๆกัน เป็นเหมือนพรหมลิขิตที่ได้มาเจอกัน ไม่ใช่บังเอิญที่ได้มาเจอมารักมาชอบ มาคิดถึง อยู่ไกลกันห่างกันนะคะ จากลาจากไกล แล้วเขาก็คิดถึงคุณ คุณกับเขาไกลกันห่างกันจากกัน ยังมีปัญหา จับต้องไม่ได้ หลุดลอย ไกลห่าง แต่ก็ยังมีหวัง มีหวังว่าจะมาหาคุณ มีคุณอยู่ใกล้ๆ เขาก็ได้แต่คิดถึงคุณ ยังไม่เป็นดังที่เขาคิดเขาต้องการ เขาก็หวัง เขากำลังต่อสู้ปรึกษาผู้รู้ผู้ช่วยที่จะช่วยเหลือนะคะ ให้มีคุณอยู่ใกล้ๆ เขาก็คิดถึงคุณ กำลังหาทางออก กระซิบสวาท พูดคุยกับคุณ อยากฟังเสียงคุณ บอกรักคุณเนี่ยค่ะ ว่าเขาคิดถึงคุณมาก ต้องการที่จะพูดคุยกับคุณ คุณกับเขาไกลกันห่างกัน เขารักคุณ คุณรักเขา แต่ต้องไกลต้องจาก แต่งงาน การเปิดเผยให้ทุกคนรู้ว่าคุณรักเขา เขารักคุณ อยู่ใกล้กันมีความสุข แต่ก็ยังอยู่ในช่วงปัญหาอยู่นะคะ มีอุปสรรคปัญหาที่จะเป็นคู่กัน ยังต้องแก้ไขฝ่าฟัน รอที่จะพูดคุย จะมาพูดมาหา เขาก็ได้แต่คิดถึงคุณ คู่เสีย ยังต้องมีปัญหาต้องหาทางออกต้องแก้ไขก่อนนะคะ แต่คุณกับเขา ยังมีปัญหาต้องแก้ไขตอนนี้ยังมีความเสียหายมีปัญหาคบกันยังไม่ได้พูด ทุกอย่างปัญหาอยู่นะคะ ต้องค่อยคิดค่อยแก้ไขก่อน ปรับปรุงแก้ไข แต่คุณกับเขาก็รักกัน ไม่ใช่เหตุบังเอิญ เป็นพรหมลิขิตมาเจอกัน มาชอบมารักมาเป็นคู่ ต้องการเปิดเผย ช่วงเวลาของการมีอุปสรรคปัญหาต้องแก้ไข สองเรารู้กัน เข้าใจกัน แต่เขาก็ยังมีความหวัง เขารักคุณ คุณรักเขา คุณไม่พูดเขาก็รู้ เขาก็เข้าใจคุณ เพราะว่าคุณก็เข้าใจเขา ลืมไม่ลง ต้องอยู่ไกลอยู่ห่าง พลัดพรากจากกัน แต่ก็ยังลืมกันไม่ได้ ลืมไม่ลง ได้แต่คิดถึงคุณนะคะ คิดถึงคุณแทบตลอดเวลา เขาลืมคุณไม่ได้ เขาอยากแต่งงานกับคุณ มีคุณพูดคุยกับคุณ คุณกับเขายังอยู่ไกลกันห่างกัน แต่ก็รักกัน เขารักคุณ รักที่บริสุทธิ์สดใสมาให้คุณหลงเสน่ห์คุณมาก เขาอยากอยู่ใกล้คุณ แต่คุณกับเขายังมีปัญหาที่ต้องแก้ไขหรือรักซ้อน มีผู้ควบคุม ยังมีหลายคน ยังมีปัญหาขัดแย้ง มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่นะคะ แต่เขาก็ยอมทุกข์ยอมเจ็บปวด วุ่นวายใจ รักเธอที่เป็นเธอ เขารักคุณ รักคุณที่เป็นตัวของตัวคุณเอง เขาจะปรับตัวเข้าหาคุณ แล้วเขาก็คิดถึงคุณ รอไปด้วยกัน คุณรอเขา เขารอคุณอยู่ อยู่ใกล้กันไปด้วยกัน มีความสุขนะคะ คุณกับเขายังรอ คิดถึง เขาคิดถึงคุณ คิดถึงแต่คุณ คนที่คุณคิดถึง เดี๋ยวเขาคิดถึงคุณนะคะ แล้วเขาก็คิดถึงคุณแทบตลอดเวลา